สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ อยู่กับช่อง เจอาร์ สุริยา Channel เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเมนูที่สองนะครับ พี่น้องนะครับ หลังจากแกงหน่อไม้ไปแล้วหนึ่ง หนึ่งหม้อใหญ่ ๆ เลย แล้วก็ไส้กรอกอีสานนะครับ ตอนนี้ก็เชฟบูมนะครับ
ครับผม
พี่น้องอาจจะคุ้นเคยเนาะ เออพี่น้องอาจจะคุ้นเคยว่าเป็นนักดนตรี นะครับ ของเป็น backup ของศิลปินหลายท่านนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็ เชฟเพิ่นเดินทางมาจากในเมืองมาเฮ็ดลาบเป็ดนะครับ สู่อ้ายชายนะครับ สู่พี่สู่น้องกินนะครับ ตอนนี้เราจะให้ดูนะครับว่าวิธีการทำลาบเป็ดนะครับของเชฟบูมนะครับ ส่งตรงจากอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคายหรือจังหวัดบึงกาฬ
บึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬ เออมีแต่อยากใหญ่จังหวัด อ่า ตอนนี้จะพาพี่น้องมาดูนะครับว่า วัตถุดิบมีอะไรบ้าง แล้วก็ ขั้นตอนการทำจะมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ก่อนสิเบิ่งคลิปนะครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ก่อนนะครับ
ครับผมตอนนี้เขาก็ แยก แยกไอ้ อะไร <laughs> แยกชิ้นส่วนวัตถุดิบกัน
วัตถุดิบวัตถุดิบ วัตถุดิบวัตถุดิบ
เขาก็แยกหนังไว้ไม่ไม่ทอดนะครับแล้วก็เครื่องในอันนี้เครื่องใน นะครับตอนนี้คือ สะดวกสบายครับมัน เบ็ดที่เขาเขาเจ้าแล่มาแล้วนะครับ
อ่าตอนนี้เชฟก็เริ่มแบบลิ้นแบบรั่วๆนิดจักหน่อย อันนี้คือหนังมันนะครับ เอาไว้ทอดนะครับนะก็คือเครื่องใน
ครับเอาไว้ทอดนะครับ ข้างในก็สิเอาไว้ต้มแน่นี่ต้ม
อ่าต้มพร้อม
นี่จะเอาไว้ใส่ลาบ เพื่อความ มันในจังหน่อย
ตอนนี้เราก็ทำการแล่ชิ้นชิ้นส่วนโน้ชิ้นส่วนสันเนาะที่เราให้เราเราตำตำสะตำไส้ไปด้วยดี ใส่พี่น้องเบิ่งคักๆนะครับ โอ้ทางหน้าเปิดคอนเสิร์ต นี่เด้ มาแล้ว
ครับ
มาถือแฟตบุ้ย
ผู้หายบ่ โอ้ยอย่าเบิ่งแม่ผู้หาย
อืม
ลาบเป็ดโดยฝีมือ บูมเบส
อืมเชฟเชฟชื่อดังจากอ่าโซ่พิสัย
ตอนนี้กำลังดัง
เนี่ย ตอนนี้ย้ายถิ่นฐานมาเป็นบ่าวสกลนะครับ
ดังตอนนี้กำลังดังดังยัง
ดังแบบเงียบๆครับ
ดังแบบนี้ แบบเงียบ
อืม ดังแบบบ่มีไผรู้
โอ้หนาวหนาว
เอาอีมัน
บรรยากาศหนาวครับ
แห้งข้ามาแห้งลม
วันที่ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
อืม
ฝนตกเมื่อคืนหนาวเลย
กับมื้ออื่นก็สิออกดอก คือว่าวันที่ยี่สิบสอง พายุจะออกแล้ว
มาออก
เราก็จะแล่แล่แล่ไปเรื่อยๆนะครับจน เอ่อครบนะครับ
ครับผมตอนนี้ก็ได้เตรียมเครื่อง อุปกรณ์นะครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทำการคั่ว เริ่มดำเนินการปรุงครับ คั่วก่อนอันดับแรกอันนี้ต้มเขาต้มต้มไปถาแล้วนะครับ
อันนี้ต้มนะครับอันนี้หม้อต้ม วัตถุดิบนะฮะ
แต่ว่าอันนี้ครับเบิ่งเนี่ย เปิดจังไดครับเนี่ย
เสียบแล้วบ่
<laughs> เสียบแล้ว จังไดวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าเฮียง
อันนี้มันเป็นหม้อไฟฟ้า
เออ
เอาลงมาก่อนก็ได้ เอาลงมา
โอ้
มันเป็นหม้อไฟฟ้ามันมีหม้องตั้งบ่ล่ะ
เออต้องเอาอันนี้ออกเนาะ
แม่น
โอ้ยว่าต่างเครื่องนี้
เดี๋ยวเปิดแกะ
เปิดได้ไหม
อ่า
มันมันระดับใด
มันร้อนไวอยู่ดิ
มา
มันไม่มีระดับแต่ว่าร้อนเร็วมาก
ครับผม ในห้องตั้งกระทะแล้วเราก็เอาหนังเป็ดครับลงไปคั่ว มันสิมีความมันในตัวมันเอง
เดี๋ยวรอสักครู่
ครับผม
หม้อกำลังร้อนนะฮะ
อืม ครับผม
เมื่อกี้นี่ผิดพลาด <laughs> เสี่ยวหม้อไว้หม้อเสี่ยวหม้อไฟฟ้าไปใส่เตาแก๊สกระป๋อง
ว่ามันข่างกันอยู่นะ เลยนะไปเฮ็ดแต่เตาถ่าน
อ่ายังไงร้อนแล้ว เสียงน้ำญี่ปุ่นบอกบ่แม่นเออเดี๋ยวกำลังร้อนดีแล้ว
เสียงน้ำเสียงน้ำ เฮ้ยอ่อนแล้ว
ได้ดีแล้วได้ดีแล้ว เอ้ยทางผิดแต่เหอะกดใคร หรือว่าเจ้าของเปิดแฟลชอยู่คนละมุม
เดี๋ยว ตัดกัน ผมระหว่างที่รอหนังเป็ดแห้งเราสิทำการต้มกัน เพราะว่าน้ำเดือดเต็มที่แล้วนะต้มมันสุกไป เฮ้ย
อืม
อืม โอ้ถือว่าหล่นหม้อไป เพื่อนเตาแก๊สครับ
พอดีบ่ล้น
อืม ใส่เบิดเลยเนาะ อืมอืมอืม ใส่เบิดเลยได้ครับ
บ่ล้น บ่ลงแล้ว
อู้
เออ
เอาพอดีครับผม พอดีเลย เดี๋ยวอันนี้ ถ่ายมันสุกก่อนจังมาปรุงนะครับ ตอนนี้หนังเป็ดก็แฮมได้ที่แล้วนะครับต้องใส่น้ำมันเนี่ยให้เป็นประโยชน์ ต้องสิเอา พริกแล้วก็ ใบกระท่อมโอ้โหแม่น ใบมะกรูดนะครับลงไปทอด นี่ แต่ว่า ผมทำแก๊สลงเมื่อกี้ เดี๋ยวเพิ่มขึ้นไหม
บ่พันบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่ามันมันสิแตก มันสิเสดิร์ดใส่หน้า
ใส่น้ำมันจากหนังเป็ดให้เป็นประโยชน์ครับผม ที่ไหน มัน หาพื้นที่เลย <laughs> พื้นที่เต็มตอนนี้ นะครับ ใส่กระเทียมเพื่อความหอมนะจังไง เนี่ย นี่ครับพี่น้อง เฮ็ดเอาฟิวครับ ก็ได้เฮ็ดเล่นๆนะเฮ็ดเอาฟิวเป็นกินเหล้าซื่อเนี่ย <laughs> ครับผม
เอาฟิลไว้ก่อน
อืม เอาไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับตอนนี้เราขัวนี่สุกกัน
เสร็จแล้วก็ตักขึ้นใส่อ่ากรองน้ำมันออกนะครับ พี่น้องครับ
ให้พักไว้ก่อน
ไปพักไว้แล้วก็เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปนะครับ
เสร็จแล้วเราตักน้ำมันออกนิดหน่อยครับเหลือไว้นิดหน่อยเราสิเจียวหอมกับกระเทียมลงไปก่อนบัดนี้ก่อนที่จะผัดผัดเนื้อนะ อ่า ใส่เครื่องให้มันหอมนะครับ อันนี้เราสูตรผัดนะบ่แม่นสูตรรวนนะ ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ สูตรผัด ไปจนกว่ามันจะ แห้มนิดนึงนะครับ เอาหนังลงเอาเนื้อลงไป ข้างในไปเลย ครับผมมีขั้นตอนต่อไปเราจะ ผัดเนื้อกับเครื่องในเออเอาเครื่องในลงไปคั่วมัน เครื่องในสุกยาก ผัดเครื่องในก่อนครับผม
โอ้หอมเหรอวะ
ไงเอาไหนสูตรผัด
ผัดว่าผัดเป็นสูตรผัด
มีหลายสูตรครับแล้วแต่ไอเห็ด สูตรล้วนก็มี
เสือเสือที่ทากินดอกเป็นไฟทากินเด้อ
เนี่ย แต่ว่ากระทะขึ้นหน่อยครับ เดี๋ยว
ก็สิหมดว่าติ
อันนี้แต่เครื่องในนี่ ให้มันสุกก่อน ครับเครื่องในเขาก็เริ่มสุกแล้วนะครับต่อไปเขาก็สิ เอาเนื้อลงบานนะเนื้อลงไปผัดนะ นี่แหละมองกินมัน
ล้นหม้อบ่
อย่างนี้
นี่ หอมไปวัดกระถินเข้าบ้านนะคะ
เนี่ยเก็บบ้านดีๆนะ
หอมกระถินค่ะ อาอย่าลืมเอามาให้แม่นะ
ครับผม เนื้อสุกครับ
โอ้ยไม่ข้าง
ครับผมตอนนี้ก็น่าจะสุกแล้วมั้งเนี่ย เป็ดสุกแล้วก็ เป็นไรวะพักไว้ก่อนนะครับพักให้มันเย็นก่อน นี่ ครับผมสุกได้ที่แล้วเราก็ตัก มาใส่ภาชนะเพื่อที่จะปรุงนะครับ นี่ ต้องปรุง หลายหลายหลายกินกันอยู่ดอก
โอ้ยก็ที่ว่าจะได้บักหลายหลายอีหลี
เมื่อกี้ไอ้โจเห็น
เราเห็นกระเทียมจริง
ผัดกระเทียมมาเสื้อ ดูกันดีมันว่า ทานเลยเดี๋ยวตอนปรุง ครับผมเมื่อมันเย็นแล้วนะครับ เอากะ ทำการปรุง ได้เลยนะครับ เอาบักพริกข้าวคั่วหัวหอมอิหยังก็ใส่ตามนั่นแหละครับตามสูตรลาบนะ นะครับเพราะว่า เราได้ทำการผัดการยังตามขั้นตอนแล้วนะครับ ที่เหลือก็ปรุงตามใจชอบครับผม เอามักแบบใดก็ใส่เอามักเผ็ดก็ใส่เผ็ด มักเค็มก็ใส่เค็ม ตามนี้ครับเอ้ยเอาผงชูรสอิหยังใส่เออนี่
ผงนัว
ครับผมมีครบทุกอย่างครับตอนนี้ เหลือแต่ปรุงเข้าไป แล้วไปเบิ่งภาพตอนปรุงแล้วนะครับ แจ๋ว
คือต้มเป็ดนะครับ นี่ ตัวนี้ผ่านไปแล้วคือลาบเป็ด <laughs> ลาบเป็ดผ่านไปแล้วต้มเป็ดวันนี้พี่น้องครับ
เอาไว้ซดรองคอเชียว
สดร้อนๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้านะฮะมันก็เลยเป็นแบบสีหนาวๆในจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะกับข้าวนะครับสำหรับอ่าหลังครัวกะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็กะสิตักใส่ถ้วยใส่หยังแล้วก็ขึ้นเทิงโต๊ะแล้วก็รับประทานนะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันครับ